สวัสดีค่ะต้อนรับสู่เกม Home Town Builder นะคะ Home Town Builder ใช่ น่ารักหรือเปล่า ที่เห็นรูปที่โฆษณานะ ที่รีบโหลดเลย เพราะว่าเราโดนตกอย่างรุนแรง พี่ไม่รู้ว่าเกมข้างในจะน่ารักหรือเปล่า แต่สำหรับรูปหน้าปกอะ่ะ มันคือ 99 คะแนนสำหรับพี่มอลลี่นะคะ เราจะลองเข้าไปดูว่ามันจะน่ารักขนาดไหน จัดไป โอเคโอ้โหโอ้ยโคตรน่ารักเลยอะนี่คือเหตุผลที่ทำไมพี่มอลลี่ถึงชอบอยู่ในโลก DIY นะคะ ชอบมากเลยอะเป็นงานที่ทำแล้วมีความสุขมากมาย โอเค อ๋อ เกมแต่งตัวแนว เหมือนเดิมมาใช่ไหม เหมือนที่พี่เล่นๆใช่ไหมเลยแล้วไหม อ่ะยิ้มอ่ะโทรศัพท์ดัง เพิ่มเพื่อน นี่เอาคนไหนดีอ้ายคนนี้น่ารัก เอาคนนี้ดีกว่า โอ้โห คนน่ารักเลยอะแล้วก็ คนนี้เราก็ คนนี้ก็น่ารัก แล้วอันนี้เราเพิ่มเพื่อนได้ใช่ไหมอันนี้หลบไปก่อน อยู่ด้วยกัน แล้วก็ อีกสักคนหนึ่ง จริงๆน้องผิวดำเนี่ยก็น่ารักนะ ใช่ เราจะไม่บูลลี่สีผิวนะ เพราะงั้นเอาเพื่อนมาอีกคน เอ้ยตาตัวเล็กนิดเดียวเองอะน่ารักเลยอะตัวกับเท่าตะกร้าเลย อุ้ยจริงๆน่ารักนะเนี่ย สีช็อกโกแลตเนี่ย นี่อะไรหรอ กล่องอะไร เดี๋ยวหาของน่ารักในนี้ก่อน มีไหมว้ายสนใจอะไรรู้ไหม สนใจกระเป๋าใบนี้แล้วก็กล่องจริงๆ พวกนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ เราควรจะให้น้องถืออะไรแบบล็อกแบบ rockstar เฮลเฮลใช่ไหม เดี๋ยวก่อนใส่ชุดนี้ได้ปะอ๋อไม่ใช่อ๋อโฆษณาเสื้อ สุดยอดจริงเลย ห้องน้ำอุ้ยนี่กล่องน่ารัก เปิดได้ไหมอ๋อเปิดได้ โอเคครับ เฮ้ย เกมเขาทำไอ้นี่อยู่นะ นี่อะไร เกมเขาทำน่ารักอยู่ อันนี้หมดแล้วเหรอ นี่คือบ้านเราใช่ไหม มีแบบไม้ถูพื้น ถูพื้นแล้วก่อน ถูพื้นทำความสะอาด ห้องบนเป็นห้องนอน เดี๋ยวก่อนพาน้องไปนอนได้ไหม เอ้ย แล้วเก้าอี้อะสวย เก้าอี้สวย มาดินี้ เอาของพวกนี้ออกดิ ว้าย มีลูกเสือซ่อนอยู่ในนี้ได้ไงเว้ย นะเอ้ย อันนี้น่ารักนะ แนบซ่อนอยู่ พระอาทิตย์ค่ะ มานี่สิลูก นี่ หนูลองไปนอนสิ โอ้ยนอนได้ด้วยน่ารักเลย ไหนเล่นเกม ปิ๊งปิ๊ง หัวเราะ <laughs> ดูการ์ตูนแล้วหัวเราะแบบสุดยอดไปเลยยิ้มแบบนี้น่ารัก นั่นแหละ ยืนหัวเราะไปเลย โอเค บ้านนี้ก็มีประมาณนี้ใช่ไหมเราไปที่อื่นดูบ้าง อะไรครับ โอ้ เลื่อนไม่ได้ ออกไปก่อน โอเค เมื่อกี้เราไปตรงนั้นแล้ว เอ้ย บ้านหลังนี้สวย น่าจะน่ารักอยู่ คือมันบังคับให้เราเข้าเลยเหรอ โคตรสวย สวยแบบสวยเลยอ่ะ มันสไตล์เราเลยอ่ะ ไม่เปิดไม่ได้วะ สวยแบบสวยเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ มีโต๊ะวางได้ แล้วก็ โซฟา เฮ้ย แบบบ้านสวยเลยอ่ะ จริงๆ พี่มอลลี่อยากได้นะ บ้านแบบเนี้ย แต่คืออะไรรู้ไหม พี่กลัวว่าพี่จะป่วยไง ถ้าเกิดพี่ไปอยู่คนเดียวลำพังอ่ะ แบบที่อยู่คอนโดมา10 กว่าปีอ่ะ มันก็จะอยู่คนเดียวอ่ะ บนชั้นสูงๆ แต่ถ้าลงมาอยู่บ้านมันก็จะมีความอบอุ่น ของการแบ่งปันกัน การทะเลาะกัน การแบบ คอมเมนต์กันบ้าง ก็จะมีอรรถรส มันก็แล้วแต่นะ ว่าจะชอบหรือเปล่า เอาไอ้เปียกน้อยมา <laughs> เปียกน้อยบอก เอาตูมาทำไมวะ เอาหินมาทำไม บ้านยังไม่มีอะไรสักอย่างนึงอ่ะ อยู่กับเพื่อนไปก่อนเนอะ เฮ้ย ไอ้นี่เตี้ยกว่าไอ้นี่อีกเหรอวะ กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ กีฟ โอ้110 บาทยังแพงเลยนะ 2,600 บาทเหรอ ถ้าพี่ซื้อพี่ต้องโดนป้าพี่ตีแน่เลยอะ ไม่ได้ด้วยอะตอนนี้ป้าพี่เข้ามาคุมงาน DIY พี่ด้วยอะตอนเนี้ย ควบคุมอุ้ยแต่น่ารักควบคุมทุกการผลิตเลยอะเหมือนพี่เป็นเด็กเลยอะตอนเนี้ยแต่ก็ดีแล้วอะ เออน่ารักน่ารัก2,600 บาท อะไรเหรอ กระเป๋าเหรอ
พลังต่อสู้ของฉัน1 ล้านพลัง
อะไรวะ โอ้โหแล้วให้ดูตั้ง2นั่งนาทีหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนมันคืออะไร เฮ้ยเกมก็สวยนะ พี่เล่นหรือยังเกมนี้ มันผ่านสายตาพี่ไปหรือยัง อ๋อเล่นแล้วเล่นแล้วใช่เล่นแล้วแต่ว่ายังมาไม่ถึงตรงนี้เริ่มต้นแค่ตรงเริ่มต้นเฉยๆใช่ไหม ไม่มีการแข่งขัน อุ้ย มันใส่ dark นี่แหว่า Play together ภาพมันคนละแบบกันเลยนะ โอ้น้องมีน่ารัก เนื้อ <laughs> มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ อร่อยขนาดนั้นเลยน้องเมียวนั่นแหละไม่รู้ เช็ดด้านหลัง โอเค พี่ได้ของมาแล้ว นี่74ทำไมมันขายทั้งนั้นเลยวะ ยังไม่นะ ต่อไปเราไปเดี๋ยวไปดูปราสาทกันไหม ขึ้นปราสาทไปเลยครับไปสวงสวรรค์กันเลย อ๋อเนี่ยเหรอไม่จริงไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ที่นี่ก็โหโคตรสวยแบบสวยแบบ สวยแบบเทศกาลสปริงซากุระบานไปอีก โอ้ยน่ากินนะเลิก น่ารักชอบอ่ะสวยน่ากินยัง ชอบมากเลยอะชอบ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  โอเค ชอบชอบชอบปราสาทเอ้ยหิมะ เฮ้ย เกมน่ารักเกินไปหรือเปล่า ให้95 99.99ก็ได้วะ โคตรน่ารักถูกใจ มันถูกใจ ไอ้ มันสวนอะไร มีตัวจูบูด้วยโคตรน่ารักเลยว่ะ <sighs> capture รูปไปเกิด พี่ว่ารูปนี้น่าจะเป็นรูปหน้าปกนะ โคตรน่ารักเลย น่ารักแบบโม้ยบ้าบอ บ้านซานตาคลอสค่ะ โอ้ย เฮ้ย เก็บเหรียญก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ย น้องไมมีอะไรมาใหม่ ไอ้วันนี้น่ารัก มีน่ารักตัวเดียวเหรอ ใช่เหรอ ต้องมีอีกสิ เทียนคริสต์มาสสีแดง กับน้องกระตุยจูบู โอ้ย น่ารักโว้ย น่ารักอย่างมีโบด้วยนะ คือมันนั่ง อุ๊ย ล่วงอ่ะ จริงๆเขาต้องอยู่กับแฟนเขาหรือไม่ สวัสดี ชื่อยี่ค่ะ น่ารักโว้ย น่ารักยังเงี้ย อย่ามาให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองแน่นอน ไม่ต้องมาบอกว่ามารี่สมองไม่โต ไม่ต้องยุ่ง ไม่ได้ขอความเห็น เพราะพูดถึงจะพูดไปก็โตกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าชอบ เข้าใจหรือเปล่า ไม่ต้องมาพูด ไม่ต้องมายัดเยียดความคิดตัวเองให้ฉัน ไม่ต้องยุ่ง น่ารักอ่ะ เฮ้ย น่ารักนี่มันเทศกาลอีสเตอร์หรือเปล่า อ้าว มันสวยงาม โอ้ไม่ช่างนะ โอ้ น่ารักยัง นี่มันเทศกาลคริสเตอร์นี่แว่ อุ้ยตายจูบูนี่น่ารักยัง โอ้ มันช่างสวยงาม คิดไม่ออกเลยอะว่าจะเอาตัวไหนไปเป็น ไอ้นี่อะ เป็นหน้าปกน่ารักยัง โอเค โอเค ไม่ต้องให้ดูโฆษณาละพอ เอาแค่นี้พอเอาไปลองเล่นดูนะ เพราะมันมีเยอะเกินน่ะ เดี๋ยว spoil หมดแล้วจะไม่สนุกไง เฮ้ย บ้านหลังนี้คืออะไรปะ เฮ้ย เลิกให้ดูโฆษณาได้ละ เพราะฉันจะไม่ตัดคลิป โอ๊ยตาย อ๋อ เหนื่อย โอ๊ยพี่หมี ลูกแกะ เฮ้ย ลูกกระตุย โอ้ เอาลงมาให้หมดเลย เหมา เหมา มอลลี่เหมา กระต่าย เอาลงมาไม่ได้เหรอ เนี่ย มานี่ อันนี้กระต่ายลงไม่ได้อ่ะ เฮ้ย รถคันนี้ก็น่ารัก อุ้ยเฉดเอ้ยน่ารักขี้หายเลยเอาไป100คะแนนเต็มเลยแปะเป็นเกมแรกไปเลยที่ให้100คะแนนเต็มเอาไป เอาแก้วมา แก้วก็ตายอุ้ยน่ารักก็ชอบอ่ะเขาชอบน่ารัก น้องมาอยู่ไหนนี่น่ารักอ่ะนี่พี่มอลลี่เอง โอเคตามนี้แหละพอละ น่ารักโว้ยเอาไป100คะแนนเต็มไปเกมนี้ ให้ ไปละน่ารัก